ตอนนี้เราอยู่ที่
จังหวัดอิบารากิบ้านเกิดของผมนะครับ
เที่ยวญี่ปุ่น
กับบีม โอ้โห แขนจริงด้วย โอ้โหเท่เท่เท่
รุ่น
เหมือนต้นไม้หนึ่งต้นใช่ไหม
แตกเป็น 3-4 ต้นข้างบน
ดู ยาบ้า
ตรงที่มันดึกๆไง สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบีมเซนเซค่ะ
บีมチャンネルへようこそ
โห ยวันนี้มาถ่ายทำแถวบ้านเลย
เย้โอ้ยดีมากเข้ากันดีมากโดนเต้นโดนเต้น
โอ้โห
จังหวัดอิบารากินะมีของกินอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมายมีธรรมชาติ
หรอคะหรอคะ
เยอะแยะมากมายนะ
โอ้
ในที่สุดเราก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปเที่ยวบ้านเกิดของอิซากะจริงๆจังๆด้วยกันสักที จังหวัดอิบารากิอยู่ใกล้โตเกียวแค่นิดเดียว นั่งรถไฟด่วนจากสถานีโตเกียวประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง นั่งรถบัสประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้น มาลงที่สถานีมิโตะสถานีหลักของจังหวัดอิบารากิ แล้วเที่ยวต่อกันเลย
แต่ว่าทุกคนนะต้องมีรถนะฮะรถยนต์
เพราะว่า
เช่ารถดีกว่านะครับเพราะว่าแต่ละหมวดนะใกล้กันมากเช่ารถแต่ว่าสนุกมากนะขับรถที่ญี่ปุ่นนะก็ดีนะฮะถนนก็ใหญ่นะไม่แคบไม่
จ้างสมมติจ้างขับได้ไหม
จ้างผมหรอก็ได้นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมอยู่ที่ไทย
ที่นี่มีทั้งธรรมชาติสวยๆที่หาได้ยาก อาหารสุดแปลกแต่อร่อยเหาะกิจกรรมที่น่าจะทำได้แค่ที่นี่เท่านั้นด้วยนะคะ จังหวัดนี้สามารถมาเที่ยวได้ทั้ง4ฤดู ไม่ว่าจะมาชมดอกเนโมฟิล่าในฤดูใบไม้ผลิ ชมซากุระและพระพุทธรูปที่สูงที่สุดในญี่ปุ่น โดดบันจี้จัมป์ที่สูงอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นในฤดูร้อน หรือเที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสีที่น้ำตกฟุคุโรดะในฤดูใบไม้ร่วงก็ได้ ที่แรกที่เราสองคนแง้นมากันก็คือ ร้านขายมันตากแห้งที่มีมันตากแห้งขายอยู่มากกว่า 15 ชนิดโห
จังหวัดอิบารากินะมันเผาก็อร่อยดีแต่ว่ามันหวานแห้งๆก็อร่อยดีนะครับ ขายทั่วประเทศ 90% มาจากอิบารากิ
ทำไมคนที่อิบารากิชอบปลูกมันที่อื่นก็ปลูกได้
ทำไมนะ
ไม่เพราะว่าบ้านอิซากะก็ปลูกเยอะมากด้วย
รู้ไหมคะว่ามันญี่ปุ่นที่เรากินที่ไทยเนี่ยเกือบทั้งหมดผลิตจากจังหวัดอิบารากิทั้งนั้นใครที่ชอบกินมันญี่ปุ่นมันหวานตากแห้งก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อร่อยหนึบหนับนะ
เดี๋ยวนะมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
โอ้โหทำไม หินไดโนเสาร์
ทำไมมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ ไปถามเขามาแล้วว่าทำไมถึงต้องมีไดโนเสาร์เขาบอกว่าที่เนี่ยเคยเป็นย่านที่มีไดโนเสาร์อาศัยอยู่นะคะไดโนเสาร์กินมันจ้าอ๋อนี่ทีเล็กกินพืชค่ะเป็นพันธุ์ใหม่
ร้านขายมันหวานตากแห้งนี้มีชื่อว่า Daimaruya เป็นร้านใหญ่มากที่มีมันหลายสิบชนิดให้เราได้ลิ้มลอง
ที่คนไทยชอบคือพันธุ์เบนิฮารุกะอันไหนคะคน นี่
อ๋อเป็นเออ
คนไทยชอบคืออันนี้นะคะเบนิฮารุกะขายดีสุดอ๋อนี่ number one เบนิ
ขายดีสุด number one
ฮารุกะ
舌触りが木のようなっていうことで。
หวานไปเป็น
หวานแบบผ้าไหมเลย
สีเบรกเนาะ
โอ้このまま食べられるんですよね。
そのまま食べられます。
へえ、これ甘いですか？
あちらに比べると甘みは優しいですね。
อ๋อแต่ว่า
สีดำ
คุณค่าอาหารสูงมาก
อ๋อเขามีเขียนว่าอันนี้คุณค่าทางอาหารสูง อันนี้มี
มีคาโรเทนคือ
อะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็ดีต่อสุขภาพนะ1
<laughs>
ขวดเท่ากับมัน300 ลูก
ฮะ
ตอนที่เขาตัดหั่นๆมันเป็นน้ำที่ออกมาจากมันค่ะเอาไปทำอาหารได้
โอ้ โอ้โห
กินเปล่าๆได้ไหมเนี่ย
หมายถึง เฮ้
น้ำมันของจริงอันนี้น้ำมันของจริง
น้ำมันของจริง
น้ำมัน
น้ำมัน
นี่เดี๋ยวจะได้ซื้อมันมาลองชิมนะคะ สีฟ้าเนี่ยคือพันธุ์ที่คนไทยชอบ
ใช่
นี่คนละนิดคนละครึ่ง
いただきます
เหนียวหนึบมากอร่อยจังอ่ะ
ชอบใช่ไหมผมก็ชอบนะกินตั้งแต่สมัยเด็ก
ๆอันนี้รสสัมผัสเหมือนผ้าไหม
ๆชิルクスイート
อันนี้นิ่มกว่า
ถ้าแข็งนิ่มกว่านะ ยิ่งง่าย
ความหวานน้อยกว่าอันสีฟ้า มันม่วง
สีม่วงชัดเจนเลยอ่ะไม่หวานจริง
ชอบอันไหนสุด อันนี้อร่อยสุด
อ๋อเหรอผมชอบอันนี้ เพราะว่าอันนี้ก็ นุ่มนะนุ่มกว่าอันนี้แล้วก็ความหวานก็กำลังดีใช่
พอดี อันนี้หวานมาก
ไม่หวานเกินไป
กินกันอร่อยขนาดนี้ซื้อเป็นของฝากกลับเต็มตะกร้าไปเลยค่ะ จริงๆอยากกินอีกทุกชนิดเลยนะ แต่มันเยอะมากเลยอะ
あなたたちの欲しいものは私が持ってます
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมา
เฮ้ยเป็นกันเลยใช่ไหม
อนาคตยูทูบเบอร์ล้าน sub
ที่ญี่ปุ่นแต่ละร้านเขาจะเตรียมกระดาษชิคิชิแบบนี้ไว้ทุกร้านเลยค่ะ เวลาที่มีการถ่ายทำหรือมีคนที่มีชื่อเสียงไปที่ร้านเขาก็จะขอให้เซ็นแล้วก็แปะเอาไว้ที่ร้าน ใครไปอิบารากิแวะไปดูด้วยนะว่ามีแปะอยู่หรือเปล่า
กินมันหวานไปแล้วใช่ปะต่อไปค่ะ
ใบสันเจ้ามันหวานนะฮะ
เฮ้ยมีศาลเจ้ามันหวานด้วยเหรอ
จริง
คือศาลเจ้ามันหวานเลยมันแห้ง
มันแห้งมันแห้ง
ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งมันหวานตากแห้งทั้งที เขาก็เลยสร้างศาลเจ้าชื่อนี้ขึ้นมาเลย เป็นศาลเจ้าใหม่ที่เพิ่งเปิดให้สักการะได้ไม่นานมานี้ค่ะ
เมื่อกี้บอกเลยว่าโฮชิโมมันคือมันหวานแห้งใช่ไหมแล้วก็ถ้าพูดว่าโฮชิโมเนาะคือสิ่งที่อยากได้ ก็เลยไหว้พระที่นี่ก็ได้ที่อยากได้มันความหมายดี
ได้ ตามปรารถนาความหมายดีอยากได้อะไรต้องได้เพื่อมาที่นี่นะคะเพราะว่ามันเป็นคำพ้องเสียงกัน
นี่อันนี้โทริอิภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
โทริอิ
โทริอิเหมือนกันใช่ไหม <laughs> ถ้าทำบุญนะมากกว่า700,000 เยนแล้วสั่งอันนี้ได้
ถึงว่ามีเยอะขนาดนี้
ใช่ทำบุญคือบริจาคนะ
เราต้องบริจาคบีมเซนเซหน่อยละ
มันก็ดีนะมีชื่อด้วยนะ
こんにちは。タイです。
あ、タイ。
はい。
ありがとうございます。タイの48も来たんだよね。
そうです、そうです。
ああ、大久保さん、みおりさん。
大久保さん。
はい。
バイクここに置きっぱなしなんだけど出した方がいいか？
バイク、金のバイク。
出す、こっち出す？
出せるんですか？
そういうの前。
へえ。
出せるんですか？
おお。
นี่เห็นมอเตอร์ไซค์ทองนะทุกคนท่านจะนำมอเตอร์ไซค์ไปจอดให้ดิฉันที่ตรงนั้นให้ถ่ายรูปนะคะ
อ๋อโฮชิโมจินจา
อ๋ออย่างเท่
มีชื่อด้วย
โอ้อย่างเท่อย่างเท่
อย่างเท่อย่างเท่
<laughs> ศาลเจ้านี่เขาแบบดังเรื่องของที่อยากได้ใช่ไหมอยากได้แฟนก็ต้องมาหาที่นี่อยากได้เงินก็ต้องมาที่นี่อยากได้อะไรก็ต้องมาหาที่นี่นะคะ
ถ้าอยากได้จริงจังนะต้องบริจาคนะครับ
โอเค
<laughs> โอ้โหเท่เท่เท่
こんな感じで乗って写真撮って。
โอ้
ท่านผู้ดูแลศาลเจ้าใจดีมากเลยค่ะ ลากมอไซค์ทองมาวางสวยๆให้บิมได้ถ่ายรูปด้วย แถมไปหา prop มาให้เล่นอีกเยอะเลยอะ
はい、重たいからね。こうやってかぶるんだけど。
คาบุโตะ
คาบุโตะ大丈夫
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
เฮ้ย
บรึ้น อันนี้เป็นงานอดิเรกของท่านใช่ไหมคะ
ใช่
สะสมของ
แล้วก็อยากให้คนต่างชาติที่มาเที่ยวที่นี่
เป็นศาลเจ้าที่สนุกสนานและมีกิมมิกน่ารักน่ารักเต็มเลยนะคะ แผ่นป้ายอธิษฐานยังเป็นรูปมันหวานตากแห้งเลยอะ QR code เว็บเพจศาลเจ้าก็ยังเป็นสีทองเลย ใครมีสิ่งที่อยากได้ต้องมาขอพรที่นี่กันนะคะ ขอพรสิ่งที่อยากได้ไปแล้ว ไปขอพรจากศาลเจ้าอีกแห่ง ที่ว่ากันว่าเป็นศูนย์รวม power spot กัน
จังหวัดนี้นี่มูเยอะจริง ๆ เลย
ใช่
เพราะเขามีสโลแกนว่าอิบารากิสายมู
สายมูใช่ สายมู
มู
สาย
มูหมูไม่ใช่หมู
สาย
สายหมูด้วยค่ะทุกคน
สายหมู
กินอย่างเดียว
ผมสายหมูครับ
อ๋อ
โรเล่นโรเล่น
ศาลเจ้าที่เราจะไปตอนนี้เป็นศาลเจ้าที่เมื่อกี้สกาบอกว่าเป็นศาลเจ้าที่แบบว่ารวมทุกเทพเจ้าในญี่ปุ่นอยู่ที่นี่
ถูกต้องทั้งหมดมี181
ร้อยเท่าไหร่นะ
181
อ๋อ188
ใช่
เทพเจ้าเหรอ นี่คือหมด
181เทพเจ้า
หมดทั้งแบบทั่วประเทศญี่ปุ่น188เทพเจ้าอะทั้งหมดในตำนานในเดนเจ็อะไรเงี้ย
ใช่ ทั้งหมด ใน ตำนาน
อ๋ออยู่ที่นี่ครบ188เลย
เขาบอกนะฮะ ไม่ต้องไปศาลเจ้าที่แต่ละที่นะ
อ๋อ
มาที่นี่ก็ปุ๊บเหมือนไปทุกศาลเจ้า
ศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้าที่ชื่อว่าโออิวะ เป็น power spot ที่รวมพลังธรรมชาติ พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยยุคโจมงของญี่ปุ่น เอาจริง ๆ เป็นที่ที่บิมเข้าไปแล้วรู้สึกถึงพลังงานจริง ๆ ค่ะ ข้างในสงบเงียบและดูมีมนต์ขลังมาก
ก่อนจะเข้าศาลเจ้านะทุกคน เราต้องทำความเคารพก่อน แล้วก็ไม่ควรเดินเข้าตรงกลาง เพราะว่าเป็นทางเดินของเทพเจ้านะคะ เราควรจะเดินไม่ซ้ายก็ขวาอะไรเงี้ยนะคะ
มีภูเขาชื่อโออิวะแถวนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าศาลเจ้าโออิวะ
โอ้เดี๋ยวว่า
แปลกดีอ่ะ
ขนลุกเลย
ผมนึก
ถ้าที่ไทยก็คือจะไม่ใช่ผ้าอย่างนี้จะเป็นผ้าสามสี
ข้างหลังมีเหมือนต้นไม้หนึ่งต้นใช่ไหมแต่ว่าค่อยๆลืมขึ้นค่อย
แตกเป็น3-4ต้นข้างบน นี่
ๆต่อไปซื้อเลข13หรือ31
ทำไมอ่ะ
ก็ ข้างหลังศูนย์ ข้างหลังหนึ่งใช่ไหมข้างบน3 13หรือ31
อันนี้เป็นหนึ่งในต้นไม้100ต้นที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
อายุ500ปี
โอ้โห แล้วคิดดูดิท่านต้นไม้เขาจะต้องเห็นคนไปแล้วกี่รุ่น5รุ่น สุดยอดไปเลย
สงบร่มรื่นมาก สมกับที่เป็นศูนย์รวมของเทพเจ้าในญี่ปุ่นจริง ๆ ค่ะ
โกโชกุรุมะ
คืออะไร
ข้างในมีไทยยักษ์ให้วงข้างบนขอพรชาตินี้ได้เป็นความจริงที่หลังข้างหลังนะแล้วก็ชาติหน้ากลายเป็นจริง
อ๋อ คือขอชาตินี้ให้วนขึ้นข้างบน
ใช่
ถ้าขอชาติหน้าให้วนลงข้างล่าง
ใช่
อ่ะ ขอพรเร็ว
ข้างบน
ญี่ปุ่นก็มีความเชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าเหรอ
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่แรงเท่ากับไทยนะคนไทยนะ
ว้าว ไฟน่ารักจัง
อืม
อันนี้น่าจะรูปได้นะ
อ๋อใช่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
มีใบเขียนชื่อ เทพเจ้าทั้งหมดที่อยู่ที่นี่นะครับ
กี่องค์นะ
188องค์
โอ้แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ในไหนอ่ะ
บริเวณนี้ นักบินอวกาศอพอลโล 14 นะคุณเอโดกามิเชลเขาดูญี่ปุ่นนะจากข้างบนนะจุดที่สว่างมากสว่างที่สุดนั่นก็คือที่นี่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็มีเทพเจ้าอยู่เยอะมากมาย
จริงเหรอ
มีเซนสว่างสว่างここの空間ここの場所から光の柱が立ってて宇宙から見えた。
โอ้ได้มาที่ที่เป็นสุดยอด power spot กันซะแล้วค่ะ นอกจากขอพรทำจิตใจให้สงบที่ศาลเจ้าแล้ว ที่นี่ยังมีสมุดสะสมโกชูอิงตราประทับศาลเจ้าลายพิเศษด้วยนะ
ซึ่งปกติที่จะเห็นจะเห็นเป็นเล่มๆแล้วเป็นกระดาษขาว แต่อันนี้เป็นพิเศษสำหรับ3ศาลเจ้าเท่านั้นในจังหวัดอิบารากิ ซึ่งมันมีสีนะวัวมันเป็นแผ่นแบบนี้ดูดิมันเป็นมังกรด้วย สวยมากเลย แล้วเดี๋ยวอนาคตนะคะ เราจะมาอิบารากิบ่อยๆนะคะ เพราะเป็นบ้านเกิดอิซากะเดี๋ยวจะไปเก็บอีก2ที่มาให้ครบนะคะ นี่ก็จะได้แบบได้เทพเจ้านะคะ มาสถิตอยู่ในเล่มนี้ แล้วก็คอยปกป้องคุ้มครองเราค่ะ เวลาอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยก็ตั้งประดับไว้ได้นะคะ
ออกจากศาลเจ้าก็มืดแล้วค่ะ หน้าหนาวนี่มืดเร็วจริงๆ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังไฮไลท์ของเราในทริปนี้ค่ะ นั่นก็คือน้ำตกที่แข็งเป็นน้ำแข็ง เอ๊ะ
ให้ทายกี่โมงตอนเนี้ย <laughs> ทุกคนมันมืดมากเลยอะ
ยัง6 โมงอยู่นะ
มืดมากเลยอะเราจะไปดูน้ำตกที่แบบดังมากๆที่อิบารากิที่บีมอยากมามานานแหละ เพราะว่าเคยเห็นในรูป เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่หน้าหนาวอะมันจะแข็ง
แข็งนะแข็งแล้วแม่น้ำก็ยังแข็งนะ
แข็งเป๊กเลยอะ
ไม่ละลายเลยอ่ะ
อิบารากิก็หนาวขนาดนี้นะคะ
ใช่
เดินจากโรงแรมที่พักวันนี้ประมาณ10 นาที
ผมก็ที่นี่มาบ่อยนะ
เหรอ
พาคุณย่าคุณปู่นะ
มาทำอะไรอ่ะ ดูวิวอะไรเงี้ยเหรอ
วิวดูวิวก็ดูใบไม้เปลี่ยนนะ
อ๋อ
ใบไม้สวยมาก
ดูใบไม้เปลี่ยน <laughs> ใบไม้เปลี่ยนสี
มันเปลี่ยนสี
<laughs> อยู่ไปย่อยเขาสิ
อะไรนะ
ทางคดเคี้ยวมากแบบข้ามเขามา6 โมงนึกว่าแบบ5 ทุ่มอ่ะ ทุกคนทั้งหมู่บ้านมารวมกันตรงนี้หมดเลยนะคะ
ตอนนี้กำลัง light up อยู่
ญี่ปุ่นนะชอบเปิดไฟหน้าหนาว
ใช่เพราะว่าอากาศมันเป็นสว่างสะอาดมากก็เลยไฟ ชัดเจน มากกว่าฤดูอื่นๆ
น้ำตกนี้มีชื่อว่าน้ำตกฟุคุโรดะค่ะ เป็นน้ำตกที่มีจุดเด่นคือ พอถึงหน้าหนาวจะแข็งโป๊กเลย เข้าชมตอนกลางคืนก็ได้เพราะว่ามี light up ด้วย และก่อนจะไปถึงน้ำตกเราต้องเดินผ่านอุโมงค์กันก่อน
เฮ้ยทุกคนจะเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะคะ นี่คืออุโมงค์แห่งความลับ เข้ามาแล้วมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเฮ้โมชิโร่ย ลอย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 
ตอนนี้สวยสุด1 2 3
อุโมงค์นี้มีความยาว 276 เมตร ระหว่างทางมีจุดพักให้เราชมงานศิลปะ และก็มีจุดถ่ายรูปต่างๆ ให้ด้วย
เป็นของคนรักกัน
โอ้ยก็ดี
เออนี่สำหรับคู่รัก
ไปไหม
ได้ยินเสียงน้ำ
เสียงน้ำเหรอ
เออเสียงน้ำตก
เสียงคนด้วยนะ มีเสียงคน
เสียงคนด้วยเสียงน้ำตกด้วย
พูดว่าอะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
มีเพลงด้วย
เพลงน่ากลัวมาก
โอ้โห แข็งแข็งจริงด้วย
สวยมากเลยทุกคน
สุดยอดผมก็เป็นครั้งแรกนะ ดูเป็นครั้งแรก
ว้าว โอ้โหทุกคนมันแข็ง
สวยมาก
สวยมากแม่เวอร์
โอ้โห ขนลุก
เออแบบหูยที่นี่ควรมาอย่างแรง
ข้างบนเค็ม
เออ
เนี่ยข้างบนเค็มนะ
สวยมากเลยอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปนึกนึกนึก
นอกจาก light up น้ำตกแล้วก็ยังมีการแสดงแสงสีเสียงท่ามกลางความมืดด้วย สวยมากเหมือนลอยอยู่ในอากาศเลยเขาทำได้ไงอะ
โชคดีนะ
อ๋อโชคดีมากเลยอ่ะ มันแข็งอ่ะ มันแข็ง
วันนี้หนาวมากก็เลยเข็นได้อะ
มันแข็งครึ่งไม่แข็งครึ่งอ่ะ มันเลยดูแบบเออ มัน cool มาก
ก็กำลังดีนะ
เออ ก็เล่นกันถ้ามาไม่ได้ยินไม่แข็งเลยก็แบบได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงน้ำตกอ่ะดิ อันนี้ได้ยินเสียงน้ำตกเออรู้เป็นน้ำตก <laughs> ถ้ามันแข็งหมดเดี๋ยวมันก้อนอะไรวะ <laughs> คุ้มค่า 300 เยนที่จ่ายไปมากเออคุ้มมากคุ้มมาก มาดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ <laughs> ไม่
เมืองไดโกนะจังหวัดอิบารากิเมืองไดโก
เพราะโอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยค่ะทุกคน ขึ้นอยู่กับอากาศแต่ละปีด้วย ได้ยินว่าปีไหนที่แข็ง 100%จะเปิดให้คนขึ้นไปปีนน้ำตกแข็งกันด้วยล่ะ และนี่ก็คือโรงแรมของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ เป็นเรียวกังสไตล์ญี่ปุ่นโฮเนนมันซัคุ
แฮ่
มีโคตัสึด้วยอิจฉาจังด้วยอ่ะ
อุ้ย อ้าวอ๋อมาแล้วอุ้ยฟินฟิน
จากโรงแรมเดินไปกลับน้ำตกฟุคุโรดะได้เลย ใครจะไปน้ำตกก็แนะนำให้พักที่นี่นะ มีออนเซ็นด้วย อาหารก็อร่อย เป็นอาหารคอร์สไคเซกิแบบญี่ปุ่นที่มี main เป็นเนื้อวัวฮิตาจิ ซึ่งเป็นเนื้อวัวของจังหวัดอิบารากิด้วยค่ะ
เนื้อฮิตาจิออกมาหลายจานมากออกมาหลายจานมากนี่
roast beef
roast beef เนื้อย่างข้าวอีก
นี่ก็ซูชิก็มี
และอีกอย่างคือแอปเปิลพายหน้าโรงแรมอร่อยมาก ก่อนออกเดินทางต้องซื้อนะคะ
นี่เลย signature ของโรงแรมนี้นะ
ว้าว
น่ากินมาก
หอมมากเลยอ่ะ
อร่อย ไม่ให้นะ
เติมพลังกันเสร็จแล้วเช้านี้มารับลมทะเลกันสักหน่อย จังหวัดอิบารากิติดทะเลนะ อากาศก็ดีมากๆเลยด้วย ตรงนี้เรียกว่าหลกคัคุโด เป็นศาลาหกเหลี่ยมที่สร้างขึ้นในสมัยเมจิ โดยคุณเทนชินโอคากุระ ศิลปินผู้บุกเบิกศิลปะสมัยใหม่ของญี่ปุ่นค่ะ นอกจากศาลาแล้วก็จะมีผลงานศิลปะของท่านให้ชมกันด้วย ใครสายศิลป์แวะมาเยี่ยมเยือนกันได้ หรือจะมารับลมชมทะเลก็ได้นะ และต่อไปจะเป็นอาหารที่เป็นสุดยอดไฮไลท์ของจังหวัดค่ะ
จังหวัดอิบารากิที่พลาดไม่ได้ก็คืออังโคนาเบะ
อังโค
คนอิบารากิเคยกินไหมคะ
ไม่เคยครับ
<laughs>
ไม่กล้ากินอ่ะหน้าตาแปลกๆเลยอ่ะ
ปลามันหน้าตาแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูติ้งมันเป็นปลาน้ำลึกที่แบบ เขาจะกินมันหมดทั้งตัวตั้งแต่แบบว่าตับไตไส้พุง ยันเนื้อนะคะอร่อยมากอร่อยมาก
พูด อ๋อ
โอ้ข้างในอุ่นดีจัง
ดารามาเต็มเลยอ่ะ
โอ้ เราก็เป็นดารานะเธอ
อังโคนี่น่ารัก
น่ารักอ่ะ
เจ้าปลาอังโคนี้อยู่ในทะเลลึกกว่า100 เมตรขึ้นไป ยังไปหามากินอีก
ยาบ้า ใหญ่มาก
แล้วด้วยความที่มันเป็นปลาทะเลลึกตัวมันมีเมือกเยอะมากไม่สามารถแล่แบบปกติได้ต้องแขวนแล่เท่านั้นซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าโชคดีได้หรือเปล่าที่ทางร้านแล่ให้บีมดูสดๆเป็นกรณีพิเศษเลยค่ะและทุกคนจะได้ดูไปด้วยกันด้วย
これって何人分ですか？
これで30人前ぐらい。
30人前取れる。
まずですね、はい、ヒレから出ています。はい、ヒレですね。コラーゲンがいっぱいの。
คอลลาเจนเยอะตรงนี้
鱗がなくてヌルヌルするんで、こういう切り方ってなります。江戸時代から続いてます。見た目こうですが、味は本当美味しいですので、ぜひ食べてください。
หลังจากนั้นคุณพี่เขาก็แล่แล่แล่จนเหลือแค่นี้ค่ะเรียกได้ว่าใช้แทบทุกส่วนของปลาอังโคเลย
これ一匹何キロぐらいですか？
10キロぐらいです。今日、はい。今日取れたてのあんこです。
取れたて？
はい。これで小魚を寄せてここで
食べる
んですけど、丸飲みなんでここに胃袋があるんですけど、ここにも第二の歯があります。
え、これ歯なんですか？歯、本当だ。
ฟันที่สองฟันที่สอง
卵巣です。
ใหญ่มากเลยอ่ะอ๋อเสร็จแล้ว
はい、
ตอนนี้เหลือเป็นกระสือ
เหมือนกระสือ
หลังจากนั้นเขาก็เอาไปทำหม้อไฟให้เราค่ะโดยการใช้ตับที่เรียกว่าอังคิโมะลงไปผัดให้หอมก่อนแล้วก็ใส่เครื่องต่างๆลงไปออกมาได้เป็นถ้วยนี้
นี่คอลลาเจน ดูดีดึงมากเลยอะดึง ตรงที่มันดึงๆไง
เนื้อปลา
เด้งเนาะมันเด้งดึง มาถึงอิบารากิจะพลาดเมนูนี้ไม่ได้นะคะ
โอ้จบถ้วยนั้นแล้วยังมีหม้อนี้อีกแต่นอกจากจะทำเป็นหม้อไฟแล้วก็ยังเอาไปทอดกรอบได้ด้วยนะ
เนื้อมันเด้งมากเลย
全部入れて。
แต่บอกเลยว่าซุปผัดตับอร่อยที่สุด ช่วยให้คลายหนาวได้ด้วย แต่อีกเดี๋ยวก็จะร้อนแล้ว เพราะกิจกรรมต่อไปที่บีมกับอิซากะจะทำนี่แหละ บอกเลยว่าเท่าที่เห็นมาไม่น่าจะมีใครได้ทำมาก่อน
เดี๋ยวเราจะมาทำพิธีกรรมเหมือนในหนังกันทุกคน เราจะมาแสดงหนังแบบไอ้มดแดง เราจะมา
ถ่าย
ถ่ายรูปกับเบิร์ด ระเบิด
ระเบิด
ใช่แล้ว ที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังละครที่มีชื่อเสียงหลายเรื่อง ทั้งพวกเซนไตและไรเดอร์ทั้งหลาย และวันนี้เราจะมาทดลองถ่ายรูปกับฉากระเบิดของจริง ซึ่งมันทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะว่ามันแพง
อันนี้คือที่วางอยู่นี่คือระเบิดนะคะ น่ากลัวจังเลยเริ่มกลัวแล้วเนี่ย <laughs>
<laughs> จะตายหรือเปล่า
เราต้องมายืน standby ก่อนดิ
ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นแหละมีคนร่วมชะตากรรมเยอะเลย ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะใส่ชุดยังไงดีจะยังไงดีอ๋อโอเค ไปพร้อมๆกันหลายๆคนเลยค่ะ
ต้องทำ rehearsal ด้วยนะทุกคน
ซ้อมก่อนซ้อม
ซ้อมซ้อม
เรียนชูใช่ไหม
ซ้อม
นี่ซ้อมใช่ไหม
โอเค
ซ้อมนะซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม 3, 2, 1. 遅いかもね。遅いかもしれない。やばいやばいやばいตกใจมากเลยอ่ะร้อนนะร้อน ร้อนเลยอ่ะว้าว
ตั้งตัวไม่ทันเลยทุกคนได้รูปไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้กินใหญ่ขนาดนี้นะ ร้อนจริง โอ้โหระเบิดจริงๆเย้
เย้
finale
จบจากอิบารากิค่ะทุกคนเย้
やばすぎやばすぎ
これですこれ
ทุกคนดูดิเนี่ยเห็นเปล่าเห็นเปล่ากางเกงในพี่บีม
เอาไงมา ไม่ใช่กางเกงในเว้ย
กางเกงในพี่บีมเห็นแล้วเห็นแล้ว
กางเกงในไง เราต้องไปเข้า Photoshop อีกลำบากจัง
เอ้ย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 ขืนขืน
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนอิบารากิ
อิบารากิบ้านเกิดของผมนี่เองนะครับ
โอ้ตาย YouTube จะให้เราลง
เป็นไงบ้างอ่ะ
YouTube จะให้เราลงคลิปไหมเนี่ยมีทั้งแบบว่าปลาแล่ปลาแบบระเบิดอะไรเงี้ย
ดีมาก
สนุกมาก ก็อย่าลืมมาเที่ยวบ้านอิซากะกันนะคะ
มาเที่ยวเยอะๆนะครับ
อิบารากิอิบารากิอิบารากิ
อิบารากิอิบารากิอิบารากิ เย้
ตูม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  เหมือนเราจะมากันสองคนแต่ไม่ใช่
หนาวไหม
ไม่หนาวทุกคนดูสิทุกคน
ว้าวมีรู้
อุ้ยเซ็กซี่ชุบ
ชุด
เย่
หก อุ้ย
อุ้ยไงไง
ตอนเย็นกินข้าวเนื้อฮิตาจินะครับฮิตาจิคือชื่อจังหวัดอิบารากิสมัยก่อน
ฮิตาจิคือเครื่องใช้ไฟฟ้า
<laughs>
ยังไม่โดนแอปเปิลเลยฮิโตริจะโหย
อืม
<laughs> มาคนเดียวน่ากลัวแล้วเนี่ยถ้าแบบไม่มีใครเลยอ่ะเอาจริงสองคนยังกลัวเลยถ้าไม่มีคนอื่นตามมาข้างหลังนี่คือแบบเอ๊ะ
ใช่ มากับ